เจ็ดสิบอยู่ตรงไหนนะ
เฮ้ยจอย พี่ป๋อ
เข้มจังเลยอ่ะ พี่คะคันไหนไปภูเก็ตอะคะ
ถ้าเจ็ดสิบขวามือครับ
พี่ป๋อ
เฮ้ย อะไรอ่ะ อีกแล้วอ่ะ
เข้มจังเลยอ่ะ
ป๋อพี่ป๋อ
คนธรรมดาก็เข้มเหมือนป๋อได้ กาแฟกระป๋อง
หอมเข้มสะกิดใจ ใจเย็นๆ ปล่อยผู้หญิงไปเถอะ เอาผมไปแทนดีกว่า พี่ไม่ต้อง ผมเอง
พี่ไม่ต้อง ผมเอง
พี่ไม่ต้อง เดี๋ยวผมเอง
เข้มได้เข้มดีกันทั้งเมือง กาแฟกระป๋อง
หอมเข้มสะกิดใจ